สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่า คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตพี่น้อง เป็นตาฮัก ตาฮัก พระเอกกับนางเอกเพิ่นลองลิปใหม่พะนะ ลองลิปสติกใหม่พะนะ พระเอกละแต่งหน้าให้นางเอก ทาปากให้นางเอกพี่น้อง ลองลิปใหม่ ป๊าบ ลิปสติกใหม่พะนะ ทาปากให้นางเอกพี่น้อง เป็นตาฮัก ตาฮักคลิปนี้ อุ้ย แต่งหน้าให้กันนำ จักว่าสิไปลงคลิปหยัง เห็นคลิปนี้คือเป็นตาฮัก ตาฮัก เลยมาเว้าสู่กันแลกความคิดกันเนาะจ้ะเนาะ เข้าไปฟังแม่เอฟซี ฟังเอฟซีเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่งหน้าให้กันแล้วว่าซั่นผู้นี้ ช่างแต่งหน้าคนใหม่ น่ารักแท้ ยายพันธ์ก็สิอ่านเอาเป็นบางคำเด้อจ้ะเด้อ คอมเมนต์ อุ๊ย คือน่ารักมากคลิปนี้ ว่าซั่นผู้นี้ น่ารักค่ะ ส่งอีโมจิน่าฮัก โอ้ย น่ารักสุดๆ น่ารักค่ะ ช่างแต่งหน้า ทำไมน่ารักจัง พุ้นนะ แซว แซวช่างแต่งหน้าพี่น้อง ส่งอีโมจิมีแต่รูปหัวใจ เลิฟ เลิฟ เลิฟเบิด ในกลุ่มมีไหมค่ะ วันนี้ มีในกลุ่มมีบ่ ว่าซั่นเพิ่นถาม มีไหมคะวันนี้ ส่งเลิฟ หัวใจ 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 มีแต่ส่งเลิฟให้พระเอกนางเอก หัวใจพี่น้อง โอ้ย เป็นตาอิจฉาแท้หมู่เจ้าพี่น้อง เหมือนเด็กๆ เหมือนเด็กขนาดนะเนี่ย ชอบแกล้งนางเอก พระเอกแกล้งนางเอกพุ้นนะ ทาลิปให้กันแล้วหนึ่ง น่ารักซั่น น่ารัก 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 น่าฮักหลายพี่น้อง ผู้ใดก็มีแต่ว่าน่าฮัก ทาลิปให้นางเอกพี่น้อง นี่ล่ะ เห็นคลิปนี่ล่ะน่าฮัก โอ้ย ข้อยดูไป ข้อยยิ้มไปผู้เดียว มันน่ารักแท้เหมือนกิ่งทองใบหยก กิ่งทองกับใบหยกพะนะพี่น้อง ใครไม่ ชอบผ่านนะคะ อย่ามาดราม่า แม่น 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 ผู้ใดบ่มักก็ดับ อันเลื่อนผ่านไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ อย่ามาดราม่ากันเนาะพี่น้อง เฮาฮัก เฮาก็เฮ็ดอันนี้เป็นตาฮักแหม เพิ่นเล่นกันดีดี เป็นตาฮักอีหลีพี่น้อง ล่าสุดแต่งหน้าให้กันแล้ว นักข่าว <laughs> ที่ โอ้ย พี่น้อง มีแต่คนแซวพระเอกแต่งหน้าให้นางเอก พี่น้อง ช่างแต่งหน้าคนใหม่พะนะ โอ้ย มีแต่คอมเมนต์อันคือกันน่ะพี่น้อง คล้ายๆ กัน ยายพันธุ์ก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ เอาความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกันเด้อจ้า อันผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านไปเลยเนาะจ้าเนาะ บ่ต้องมาดราม่ากันดอกเนาะ เรื่องดราม่ามันบ่ม่วน คุยกันหัวเราะกัน แซวกันไปนี่แหละเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย